น่ารักจังเลย
ไหน
เนี่ย
โอ้ถ้วยข้าวน่ารักจริงด้วย พี่ดีดูดิถ้วยข้าวน่ารักมากเลย
น่ารักจังเลยพี่ดูดิ
เห็นไหมใช่
โอเค
นี่ได้อะไรมาใหม่คะไหนดูโชว์ให้เพื่อนดูดิ
นี่
โอ้ไปแอบมาตรงไหนเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเรามาทำอะไรคะ
มาบิ๊กซี
บิ๊กซีมาทำอะไรอะบิ๊กซีอะ
ซื้อของ
ซื้อของ
ใช่
โอ้ซื้อของใครเนี่ย
ก็ซื้อของจำเป็นในบ้านไงคะ
หนอซื้อของให้น้องป่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
ไปเดินไป ไปขึ้นทางไหน ตรงนี้
นี่ค่ะ
นี่ค่ะอะไรคะเดินไปดิคะ หมุนทำไมเนี่ย อะหมุนทำไม ทางนี้ทางนี้ค่ะ
ไปชั้นสองกันนะคะ
ค่ะไปชั้นสองกันค่ะ ดีขึ้นบันไดเลื่อนแล้วค่ะ โอ้โห นี่ วันนี้เรามาบิ๊กซีกันนะครับนี่ วันนี้เราจะมาซื้อ
เอ๊ะอยากจะกันซี่หนู
ของให้น้องธัมดีนะครับเพิ่ม ไปแล้ว
นี่โรงหนัง
โอ้ยโรงหนังครับ
หนูคิดถึงโรงหนังมากเลย
เลอเคยมาดูไหมเนี่ย
หนูดู YouTube โรงหนัง
ฮะ
ฮะค่อยไปดูแล้ว
เคยมา เหรอมาร้องไห้เลยใช่ไหม ร้องไห้ออกมาจากโรงหนังเลย ฮะ ไปทางนี้เร็ว ไป ทำอะไรกันเนี่ย เอาเรามาซื้ออะไรในวันนี้ ไปทางนี้ โอ้ไปเข็นรถเร็ว โอ้ ไปเข็นได้ไหม <laughs> วันนี้น้องดีมา บิ๊กซีนะครับไม่ได้มานานแล้ว
ได้มานานแล้วเหมือนกันนะ
เราไม่ได้มาบิ๊กซีนานมากนะครับ ไป อ่ะแม่ไปไหนเดินไปทางนู้นดิ มาแล้ว
ที่โรงเรียนหนูมีลำโพงใหญ่มาก
รอ ลำโพงยักษ์เลยเหรอ ฮะ
เราต้องซื้อพัดลมอีกสักตัวหนึง
เออ ติดพัดลมเหรอ ใช่ไหมน้องดี
ใช่ค่ะ
อ่ะ อันไหนแบบไหนชอบแบบไหน
แบบนี้ก็ได้
ผมติดผนังอันนั้นอ่ะ
อันนี้ค่ะ
ฮะ
หรือว่าอันนี้อุ้ยมีเต็นท์ให้กางด้วยถุงนอน
เหรอ โอ้มีถุงนอนด้วยเหรอคะ
อุ้ยเต็นท์ทหารด้วยเนาะ
โอ้เป็นทหารด้วยเหรอ เอาแม่ไปแล้วเร็ว แอะมาดูอะไรคะ มาดูชุดอีกแล้ว เอาหายไปไหนแล้ว เอาหายไปอีกแล้วพี่ดีหายไปอีกแล้ว <coughs> นี่เรามา หาโอ้เจอแล้ว เจอแม่แดงหาอะไรครับแม่แดง
ซักผ้า
แต่ของผู้หญิงนะของผู้หญิงตัวเล็กมาก
น้ำยาซักผ้าแกลลอน
ผ้านี้ถูกกว่าใน ลาซาด้าวะ
ถูกกว่าใช่ไหม
ไม่มีค่าส่งด้วย
ใช่อันนี้มีค่าส่งไง ตอนนี้แม่แดงก็ดู น้ำยาซักผ้าเด็กอยู่นะครับ
อ่ะยกให้หน่อย
โอ้ ได้2 แกลลอนเลย รถเราหาย รถเราไปไหนอะ
อ่ะแล้วเราไปไหนอะ
รถเราไปไหน ใส่ไว้
นี่ก็ผ้าเช็ดหน้า
โอ้
นี่ค่ะ
ชุดเด็กนะ
พี่ดีอันนี้ใส่ตะกร้าใส่รถด้วยค่ะ มานี้ด้วย อันนั้นยกไหวไหม ดิยกไหวไหมกินข้าวเยอะ โอ้โหแม่ยกขึ้นได้ไงเนี่ย
สี่ค่ะ
โอ้โห ใส่ได้ไหม โอ้โหจะแตกไหมเนี่ย พ่อช่วย ได้2 แกลลอนแล้ว
แค่นี้จะแพ็ค
โอ้ยของเด็ก น้อยเต็มเลยดี โอ้ยผ้า
มาดูชุดเด็กน้อยนะ
กันเปื้อนด้วยอ่ะ เวลากินข้าวเห็นไหม
นี่เพื่อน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 
โอ้มีหลายลายเลย
เพื่อนเพื่อน
ไงคะ
ชุดเด็กๆนี่
โอ้ยแต่น้องมาเป็นผู้ชายไม่เหรอ ใส่กระโปรงไม่
ใช่
ไหนแม่ขอโทษ
ได้นะ
เห็นไหมสวยไหม
ไหน
เป็นแรดโบกระโปรงข้างล่างอ่ะ
เออสวยดีอันเนี้ย ชุดน่ารักจังเลยค่ะแต่น้องเป็นผู้ชายต้องไปดูชุดผู้ชายนะคะ
ใช่ เดี๋ยวหนูไปดูชุดผู้ชายคนโตก่อนนะ
เหรอ
ทิชชู่เปียก
ทิชชู่เปียกอยู่ไหน
นู่นค่ะ
โอ้ยชุดเด็กผู้ชายเหรอคะเนี้ย
นี่อ่ะใช่
โอ้โห
ของแนนนี่ก็มีเนี่ย คือแบบที่แม่สั่งมา
ไหน
เนี่ย
อ๋อใช่
นี่ เพื่อนเพื่อน
ยี่ห้อเขาดีอยู่
เพื่อน ดูขวดนมนี้สิ
โอ้ขวดนมน่ารักจังเลยอ่ะ
ให้น้องโตก่อน โอ้นี่ไงแม่อยากได้จุกหลอดเดี๋ยวค่อยมาซื้อตอนที่น้องได้3 เดือน2 เดือน
เออ นี่จุกหลอกนะครับ
อยากได้แก้วน้ำให้น้องอ่ะ
อันนี้ของอะไร อยากได้ของพีเจน
ของพีเจนเนี่ยเป็นแม็กกี้เมาส์เนี่ย
หนูอยากได้ สองอันนี้ให้น้องเป็นซอน
มีชมพูก็มีเนี่ยแม่ของผู้ชายสีฟ้า
เดี๋ยวค่อยให้พ่อมาซื้อให้น้องคลอดก่อน
ใช่
อ่ะไปแล้วนั่นดีแล้ว
สัก2 เดือน โอ้ยพี่ได้ด้วยข้าวน่ารักจังเลย
ไหน
เนี่ย
โอ้ถ้วยข้าวน่ารักจริงด้วย พี่ดีดูดิถ้วยข้าวน่ารักมากเลย
น่ารักจังเลยพี่ดีดูดิ
เห็นไหม
ของแบรนด์ดีอะ
ดู แม่ดู
ชอบแต่ขวดนมนี่แหละ
มิกกี้เมาส์เหรอให้น้องโตก่อนน้องยังกินขวดนิดเดียวอยู่
เออ ใช่น้องกินนมแม่อยู่เลย
นี่ค่ะทุกคนดู
ไหน โอ้ นี่เขาเรียกอะไรคะรถเข็นเด็ก
ใช่
อ๋อ มีแต่รูปเป็ดนะ
นี่ ปุ๋งปุ๋ง
เฮ้ย อุ๋งอุ๋ง <laughs> มันคืออะไรอ่ะลูกเป็ดนะเหอะ ไหนดูดิไปดูแม่ดิ
อุ้ยของเล่นน่ารักอ่ะ
โอ้ยของเล่นน่ารักจังเลยดูดิ โอ้มีหลายอย่างเลยอ่ะ
หนูชอบให้น้องเล่นอันนี้อ่ะ
เนี่ยพ่อส่วนมากเป็นของแนนนี่หมดเลย
เออ โอ้มีหลายอย่างเลยอ่ะ
ดูค่ะทุกคน
ไหนโอ้โห ชุดเด็กอ่อน
ยังไม่มีกล่องใส่
นี่ซื้อคัตเตอร์บัตนะคะ
ไม่มีกล่องใส่จ้า
น่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ยน้องหา
เนาะมีของน่ารัก ไหนหวี <laughs> เอาไปทำไมอ่ะ
น้องจะมีผมไหมอะลูก
ก็ไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นมีเลย
ข้าหัวโล้นไง
โอ้ยนี่ไงหมวกอะ
<laughs> เอาหัวโล้นเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่
แม่สั่งมาแล้ว
นี่ค่ะทุกคนดู
อะไรคะ
ของผู้หญิง
อ๋อของผู้หญิงเหรอเป็นชุดเจ้าหญิงเหรอ
ใช่นี่
โอ้โห
ดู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 
น่ารักจัง
เห็นไหมข้างล่างทุกคนข้างล่าง
อะไรอ่ะยกขึ้นมาดูเลย
เดี๋ยว
มันคืออะไรอ๋อ
เห็นไหม
เป็นแพ็ค อ๋อ ดูนี่เป็นชุด gift set เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้
แค่ของเด็กทั้งนั้นเลย นี่ทุกคนดู
ไหน
นี่
ไหนอ่ะ ยกขึ้นมาดิ ไหนดูดิคืออะไรโอ้โห ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
พวกรถเข็นอ่ะพ่อซื้อที่สั่งมามันมีให้เลือกเยอะกว่านี้มันมีให้เลือกน้อย
มัน ชั้นวางมันจำกัด อ่ะไปอันไหนอีกแม่
ป้าย
พี่ดีนำไปเร็ว
อยู่ไหนอะ
พ่อเปียกเหรอทิชชู่ไง
มานี่ก่อน
มานี่แล้วอะไรคะ ดูอะไรคะ
มาดูอะไรก่อน มาดูอะไร
โอ้ที่นอนน้องเหรอ ว้าว โอ้อันไหนสวยคะ
หนูว่าอย่างนี้สวย
รอเป็นรูปหมีนอนหลับนะใช่หมีไหมหรือกระรอก
กระโลก
กระรอกโอ้ยข้างบนก็มีน้องดีพับคนนี้ด้วยนี่ เห็นไหม
อุ้ยเหมาะกับน้องมากแต่น้องเป็นผู้ชาย
อ้าวเหรอ
ไม่ได้
ผู้ชายต้องใส่แบบไหนคะ นี่เหรอโอ้อันนี้อ่ะเป็นชีฟได้ไหม
ได้
ชีฟก็ได้เหรอ
แต่เป็นลายผู้ชาย พวกลายสัตว์ได้
หมีภูได้ไหม
นี่เพื่อนๆมาดูอันนี้สิ
คืออะไร
เฮ้ยนอน
เปนอนโอ้นี่เปนอน
อุ้ยหนูว่าอันเนี้ยสวยมาก
นี่เปนอนเลย อ่ะอันไหนอีก
เหมาะกับหมามากกว่า
โอ้บอกกันมา เอาให้เด็กทารกหรอไปไม่ซื้อไปให้หมาได้ไง
คนดู
โอ้หมอนข้าง เป็นรูปม้าโพนี่เหรอ
ใช่อุ้ยทุกคน
โอ้ยโอ้โห เป็นรูปอะไร
นี่เพื่อนเพื่อนลองจับดู
เพื่อนจับดูเลยล่ะเพื่อนจะจับดูได้ไง อ่ะไปหาแม่ดิ
รองเท้าก็มีแต่ของเด็ก
ไปเดินไปทำหน้า ตรงนี้
200 กว่าบาท
หา
แค่ก็200 กว่าบาท
เอาดิ โอ้วันนี้น้องดีเข็นรถเลยอ่ะ ไป
ไปซื้อของเด็กเองกัน
ใจเลย
ยาฮู เราต้องไปทางนี้เพราะทางนี้มันแคบ
อ่ะเลี้ยวตามแม่ไปเลี้ยวตามแม่ดิ แม่ไปทางไหนล่ะ โอ้ยขับคล่องอะคะ
วิยาทำเสีย
โอ้โหน้ำยาทาเล็บเพียบเลย โอ้มีหลายอันเลยเอา ถอยก่อน เอาไป
ก็ของใช้อะไรเนี่ยหนูว่าอยากซื้ออยู่อ่ะ
ฮะ
หนูหาซื้ออยู่เนี่ย
เอาไปทำไมคะ
เอาไปดูจมูกพ่อดู
ก็มีนี้แล้วไม่ใช่เหรอ เจ้าเหรอ
มันเป็นแบบผ้าตา
อ้าวเหรอเอามาดิไป สีนี้เหรอ
สีชมพูนั่นแหละ
โอเค
นั่นนะ
อ่ะไป ไปนู่นเลยข้างหน้าเลย
ข้างหน้า
โอ้ค่อยของเยอะเลยวันนี้ อ่ะเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ไหนขวาอยู่ไหน
แม่แม่แม่ อยู่นี่
ได้แป้งแล้ว
แม่แม่ หนูซื้อนี้มาด้วย
ไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยว วางเดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะหนูก็
ผมจะไปไหนคะ จะดูอะไร
ดูก่อนนะ
โอ้ยาสีฟันเหรอเออยาสีฟันไป ซื้อหมดหรือยังอะ มีสำรองอยู่นะ
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
มีสำรองอยู่นะ จะเอาเหรอ ฮะ เอาเดี๋ยวอันไหน เอาเจ้าหญิงเหรอ
ฮะ
จะเอาเจ้าหญิงเหรอคะ
เรื่องเนี้ย
อันนั้นไม่เอาค่ะ
อันเนี้ย นี่ไงยาสีฟันพวกอะไรเนี่ย
ไหนเจ้าไหน ซีดีชอบซื้อแต่ยาสีฟันนะฮะ จะซื้อแปรงสีฟัน
หาเอาอะไรไหมคะพ่อ
เอาโฟมล้างหน้า
โอ้ยยาสีฟันหมดพอดี
เอาอะไรอะคะไม่เห็นโชว์ให้เพื่อนดูเลยเอาอะไรไปอะ ฮะ <laughs> ถึงไง
ไม่ถึง
เอา แขนสั้นอะ
เอาตรงนี้
ขายาวแต่แขนสั้น
แม่ก็ไม่ถึงแม่ติดพุง
เป็นรูปอะไร โอ้เป็นรูปสัตว์ทะเลเหรอ
ใช่
อ๋อ
ปานิโม
เหรอ
อ่ะหลบค่ะ
อ่ะไป
อ่ะพ่อเอาโฟมอันไหน
หลบเขาก่อนนึงเขาว่าง
หลบรถหลบรถเขาก่อน
อ่ะมาเร็ว ลองเหยียบเท้าตัวเอง หมุนหมุนหมุน หมุนทางไหน หมุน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  เอ้าหมุนทำไมหมุนเยอะไปแล้ว ไปทางโน้น
อ๋อ
เอ้ยหมุนเยอะไป อ่ะเลี้ยวซ้าย อะไรคะ ดูอะไรคะ
แม่
น้ำหอม
น้ำหอม
เราก็ได้ของครบแล้วเดี๋ยวดูของกันดิ ไหนโอ้ได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้ได้ของครบแล้ว เราจะไปจ่ายตังค์แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ไป
ไปได้
ของน้องดีได้อะไรบ้างเนี่ย
ของหนูได้แค่
ได้อะไร
นี่ แล้วก็ยาสีฟัน
แล้วก็แค่นี้เหรอ
สองอย่าง
ฮะ เหลืออีกถุงหนึ่งอยู่ อ่ะไปจ่ายตังค์กันดีกว่า ไปจ่ายตังค์ค่ะ ไปเอาทางไหน เลี้ยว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  ไหน เออซื้อนี่ก็ได้นะ ไป ไปจ่ายตังค์ โอ้น้องดีเข็นไหวด้วยเดี๋ยวนี้ เอาเบรกเบรกเบรก น้องดีจ่ายตังค์นะครับ
ไม่จ่ายตังค์
เอาของเข้า เอาช่วยกัน อันนี้อะไรของใครวะ โอ้โหโอ้โห คล่องแคล่วครับ นี่ดู
ไม่ต้องมา
เอาต้องสั่งรับฉัน
ฉัน ไปยก โอ้ยยกอันนั้นไหวโอ้โห
ไหวได้เหรอลูก
ยกไหวด้วยอ่ะ โอ้โหโอ้ยโอ้ย ถึงไหมถึงไหม
ถึงไหม
แม่อันนี้ของหนู
เดี๋ยวเรารอคิดตังค์นะครับนี่ มาใส่ไว้ โอ้ต้องอ้อมมาเลยเหรอคะ เดี๋ยวเขาคิดตังค์ก่อนนะ ไปดิไปหาแม่ดิ
แล้วไม่ถ่ายเหรอคะ
<laughs> ใช่
จะเป็นนักถ่ายไม่ใช่เหรอต้องพูดดิ วันนี้เรามาชมบิ๊กซี เจออะไรบ้าง เจอคุณแม่ เจอ
<laughs>
อะไรบ้างคะเชีย เข้าใจปะ
อ่ะตังค์ของพ่อเหรอ
1,414 บาทนะคะ หนูชื่ออะไรต้องแนะนำตัวเองด้วยใช่ไหม ชื่ออะไร
ตอนเท่าไหร่
1,414 บาท
ใส่ไป
โอเค
นี่ได้อะไรมาใหม่คะไหนดูโจยเพื่อนดูดิ
นี่
โอ้ไปแอบมาตรงไหนเนี่ย
จ่าย
โอ้
ไป
ไปแกะที่บ้าน เอาออกรถออก นี่ตอนนี้เราก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอแม่ก่อน
แล้วเราก็ขึ้นบันไดเลื่อน
เดี๋ยวเราจะไป
ขึ้นบันไดเลื่อน
ลงบันไดเลื่อน
ลงบันไดเลื่อน
ใช่ นี่ของซื้อไปนี่
อุ้ยรองเท้าหลุด เออ เดี๋ยวค่อยไปแกะตรงข้างนอก
อะไรครับ
เดี๋ยวถึงข้างนอก
อ่ะไปเร็ว แม่ไปแล้ว
ไม่อยากแกะ
ไปแกะข้างที่บ้านค่ะ ตอนนี้ที่มันหล่นค่ะ
แกะที่บ้าน
ไปแกะที่บ้านค่ะ
หรือว่าแกะ ตรงข้างนอก
แกะที่บ้าน
ไม่อยากแกะข้างนอกอ่ะ
แกะที่บ้านค่ะไป
ตรง
เร็ว
แม่
เรากลับบ้านนะครับ วันนี้
หนู
พ่อท๊อปแม่แดงแล้วก็น้องใจดีมาซื้อของให้น้องธัมดีใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ วันนี้ได้ของมาเยอะเลยเห็นไหม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องใจดีคิวตี้คิดทีวีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะและกดติดตามให้ด้วย บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
แม่แกะให้
ขอบคุณที่ดูคลิปของหนูนะคะ ถ้าชอบให้กดไลค์และกด subscribe จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องดีนะคะ ขอบคุณค่ะ